อยู่ดีๆก็ฟ้าร้อง กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Need for Speed Heat คลิปนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับผม เก็บ 100% คลิปนี้จะเป็นในส่วนของพื้นที่ Port Murphy แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 8 ของช่องนะ ที่เก็บ 100% ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมจะต้องเก็บอะไรบ้าง เหลืออะไรให้เก็บ นั่นแหละ เดี๋ยวกดไปที่หน้าเมนู Collection กัน พื้นที่จะเป็น Port Murphy นะครับ ทำไปแล้วบ้างแหละ ก็ยังทำไม่หมด พื้นที่ส่วนที่ 8 ใน Need for Speed อย่างแรกก็จะมี Street Art นะครับ ที่ยังไม่ได้ทำ แล้วก็มี Speed Trap Drift Zone แล้วก็ Long Jump มีเท่านี้ เดี๋ยวไปดูส่วนแรกกันก่อน ส่วนแรกก็จะเป็น Street Art นะครับ ชิ้นแรกจะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างล่างซ้ายมือสุดของแผนที่ วิ่งมาตั้งไกลก็ โอเค นึกว่ายังไม่ถึง ถึงแล้ว ถึงแล้ว ชิ้นแรกครับผม เหมือนรูปนกเลย 2/8 ครับ โอเค เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกัน มาชิ้นที่2ครับ อันนี้จะเป็นรูปหุ่นยนต์ จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูของจริงกัน อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย วน อ๋อ อยู่ข้างหลัง โอเค โอ้ ชน ขอโทษครับ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ เก็บยังไงล่ะเนี่ย มันไม่ขึ้นให้เก็บ ได้ละ อีกนิดนึง อ๋อ โอเค ได้ละ 3/8 เดี๋ยวไปดูชิ้นที่4กันครับ อันนี้จะเป็นชิ้นที่4นะครับ จริงๆจะเป็นชิ้นที่3ที่ผมต้องเก็บนะ ไอชิ้นแรกอะเก็บไปแล้ว เหมือนอยู่ในป่าอะไรไงก็ไม่รู้ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในป่านะครับ จะอยู่ ตามตึกทั่วไปเนี่ยแหละ แล้วเราก็กด เดี๋ยวไปดูชิ้นที่5กันเลย มาถึงชิ้นที่5ครับ อันนี้จะออกแนวเละเทะหน่อย ก็ street art นะ มันก็จะแนวๆนี้แหละ อันนี้อยู่ตรงนี้ รูปนี้จะหาง่ายหน่อยนะ เพราะว่า มันจะอยู่ตรงบ้านรูปตัว L เป็นลายกราฟฟิตี้ ก็สวยดีนะครับ มีคนพ่นสเปรย์ด้วย เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกัน มาถึงชิ้นที่ 6 กันแล้วนะครับ เป็นรูปผู้หญิงถือดาบอะไรสักอย่างนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจแต่เหมือนจะชักดาบออกมา โอเค อยู่ตรงหน้าพอดีเลย หันขวานิดนึง ขอสวยๆ แชะ ดูอันต่อไปกันเลย เป็นอันที่ 7 street art อันที่ 7 มันจะเหมือนคนกำลังดึงป้ายออกเนาะ ดึงฝาผนังออกอะไรเงี้ย ไกลไหมวะ ทางขวาปะนี่ ไม่น่าใช่ละ ใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่ ไปต่อไปต่อ ที่ mark จุดมันไม่ใช่ตรงนี้อะ มาอย่างแรงเลยอะ ชนเพื่อ โอ้ชน BM ด้วย ไม่เป็นไร รถเราแพงกว่า <laughs> เอาไงวะเนี่ย อยู่ข้างหลัง โอเค กด collect เพื่อจะเก็บสเปรย์ โอเค เดี๋ยวไปดูชิ้นสุดท้ายกันเลยครับผม street art อันที่ 8 อันสุดท้ายแล้วนะครับ จะเป็นรูปเกี่ยวกับรูประเบิด มียิ้มด้วยนะเมื่อกี้นี้ อยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้จะรู้สึกอยู่ในซอกหลืบนะครับ ต้องควานหากันนิดนึง อันนี้เข้าไม่ได้ อยู่ในซอก อยู่ในซอก โอเค ซอกนี้ เรียบร้อย กด collect สวยๆ สวยๆ นั่นแหละ เดี๋ยวไปดู น่าจะเป็น Speed Trap นะครับ อันต่อไป เก็บหมดแล้วนะครับสำหรับ street art ของ Port Murphy 100% แล้ว ก็จะเหลือ Speed Trap นะครับ มี Drift Zone แล้วก็ Long Jump มา Speed Trap อันแรกก่อน อันแรกนี้ต้องวิ่งให้ได้ 290 กิโลเมตร ถึงจะได้ 3 ดาว อยากได้ 3 ดาวต้องวิ่ง 290 กิโล จัดไป อย่างแรกเลยต้องเลินล้อให้มีความร้อนนะครับ เอามาใช้ในเกมก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน 290 นะจ๊ะ ได้ไหม ได้แหละ ไม่ยากไม่ยาก โอเค ขึ้นมา 300 ก็รู้สึกอุ่นใจ เดี๋ยวไปต่ออันที่ 2 กันเลย มาต่อที่ Speed Trap อันที่ 2 ก็ต้องวิ่งที่ 290 กิโลเมตร เพื่อให้ได้ 3 ดาว ก็จะเหมือนกับอันแรกนะครับ ส่วนทางวิ่งอันแรกไม่ได้บอกไปใช่ไหม ก็ดูไปแล้วนั่นแหละ ถ้าในแผนที่นี้ผมจะวิ่งลาดยาวมาเลยดีกว่าเนาะ น่าจะง่ายไป วิ่งลาดยาวมาต้องนาน จะถึงแล้ว ปัง หนานี้มาจากไหนเนี่ย แล้วมันได้ไหมเนี่ย 290 ไม่รอด เริ่มใหม่ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้แล้วกัน ง่ายดี เกือบชน ถ้าชนนี่ได้เริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งแน่เลย ได้ไหม 298 โอเค ผ่านครับ เดี๋ยวไปดูส่วนของ long jump กัน มาส่วนของ long jump กันนะครับ มาดูอันแรกก่อน อันแรกจะต้องกระโดดให้ได้ทั้งหมด 90 เมตรด้วยกันถึงจะ 3 ดาว ไม่น่ายาก ไม่น่ายาก เดี๋ยวไปดูกัน ท่านผู้ชมเห็นไอ้จุดเล็กๆข้างบนนั่นไหมครับ นั่นแหละ ไอ้จุดที่เราจะต้องขึ้นไปเพื่อจะกระโดด 90 เมตรด้วยกัน อันดับแรกที่ต้องทำก็คือถอยหลังก่อนนะครับ ไม่งั้นก็วิ่งไปไม่ถึงแน่นอน น่าจะตกก่อน อารมณ์แบบตกพื้นก่อน แล้วค่อยไปเริ่มใหม่ ได้ไหม หมดไป2อันละ ต้อง 90 แล้ว คาซีนอย่างนี้ ฉลุย 114 เนี่ย โอเค เดี๋ยวไปดูอันที่2กัน มาถึงอันที่2กันแล้ว อันนี้จะต้องกระโดดให้ได้ทั้งหมด 100 เมตรด้วยกัน โอ้โห อันนี้เหมือนกระโดดข้ามแม่น้ำนะ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าจะใช่อย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดกระโดดแล้ว อันนี้จะต้องกระโดดข้ามแม่น้ำนะครับ ถอยหลังก่อนเลย อันดับแรก อยากง่ายที่สุด ต้องแรงที่สุด พอแล้วมั้ง น่าจะพอละ โอเค แค่นี้แหละ เบิร์นยาง ซึ่งไม่ได้ช่วย <laughs> อยากเท่เฉยๆ ตามนั้นแหละ ผมชอบเครื่องยนต์อเมริกันมากเลย เสียงมันดู เท่ดี โอเค ผ่าน จัดว่าสวย จะต้องเปลี่ยนรถก่อนนะครับ เป็นธรรมเนียมของคลิป ของเรา วันนี้จะเป็น Nissan Type X ไม่ใช่ Type X ต้องเป็นรุ่น 180XX แล้วก็ Type X โอ้ยทำไมมันซึๆเยอะจัง โอเค รู้แค่ว่าเป็น 180 นะครับ Drift Zone อันแรกก็รอด้วยคะแนน 35,000 เลย มันจะเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวไปดูพื้นที่จริงกันนะว่าจะเป็นสนามแบบไหน อันนี้พื้นที่จริงนะครับ ก็จะเป็นสนามทราย ซึ่งผมปรับมาไม่ดี เดี๋ยวไปปรับใหม่ เดี๋ยวมาค่อยมาเริ่มกันใหม่ ผมปรับมาใหม่แล้วนะครับ อันนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับ Drift อันนี้จะต้องเป็น Speed Cross เท่านั้นนะ คือมันจะควบระหว่าง Off Road กับสาย Drift นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้แบบผมนี่แหละ ได้คะแนนง่ายเลย โอเค เดี๋ยวไปดู Drift อันต่อไป Drift Zone อันที่2นะครับ คะแนน 12,000 เอง มันดูเหมือนดูถูกเราไงไม่รู้ เดี๋ยวไปดูพื้นที่ก่อน ยังพูดอะไรไม่ได้ ไป คะแนน 12,000 นะครับ อันนี้พื้นที่จริงนะครับ เป็นพื้นคอนกรีต ไม่ใช่สนามทรายเด็ดขาดนะ น่าจะง่าย ลองดูก่อน คือคนเราถ้าไม่ลองอะไรเลยก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ จะได้ไหมเนี่ย จบยัง โอ้โห จบแล้ว ไม่น่า 12,000 ยากอยู่ เดี๋ยวเริ่มใหม่ เริ่มมาจากตรงนี้นี่แหละ ดีสุด ยาวไป ยาวไป สวยงาม สวยงาม ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ คูณเสีย ไม่ต้องคูณละ อุ๊ย ได้ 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 โอ้โห นึกว่าไม่ได้ซะแล้ว ก็หมดแล้วนะครับ สำหรับ 100% ของ Port Murphy เดี๋ยวไปดู ของรางวัลที่ผมจะได้กันดีกว่า เก็บครบหมดแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าตา 100% นะครับ จะเรียกว่าโชว์ก็ได้ ก็อยากโชว์ก็เก็บมาแล้ว 100% นะ จะให้รู้ไงว่าเก็บมาแล้วอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูของจริงดีกว่า มาดูของจริงดีกว่าครับ พูดเปล่าๆ เดี๋ยวไม่เห็น เราต้องดู ไปทางขวา ไปทางขวา โอเค เห็นแล้ว มีอยู่ 4 อัน แล้วทำไมมันดูเหมือนซ้ำกันหมดเลยล่ะนี่ 4 อันซ้ำกัน เก็บทำไมวะเนี่ย มาดูในส่วนของควันล้อบ้างดีกว่า ไทสโมก สีอะไรนอ สีอะไรนอ โอ้ มันอ่านว่าอะไรอะ ไวโอเลตเหรอ ใช่ไหม ไวโอเลต ออกสีม่วงๆนะ ดูจากลักษณะสีแล้ว ผมไม่ซื้ออะ <laughs> ไปดูไฟ เดี๋ยวไปดูไฟใต้ท้องรถกัน อันนี้ดูไปแล้ว ดูไฟใต้ท้องรถกัน สีอะไรเนาะ สีฟ้า เป็นสเต็ป แต่ไม่ใช่ฟ้าแบบธรรมดานะ มันเขียนว่า Steel Blue นะครับ ราคาก็จะแพงกว่าของอันอื่นอีก โอเค หมดแล้ว จบแล้วนะครับ สำหรับในส่วนของพื้นที่ Port Murphy ไม่มีแล้วนะครับ สำหรับพื้นที่นี้หมดแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นพื้นที่อะไรก็ติดตามรับชมนะครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะ จะเป็นสงสัยอย่างอื่นก็ได้นะ ไม่เกี่ยวกับคลิปนี้ผมก็ถ้ารู้ก็ตอบให้ <laughs> ถ้าไม่รู้ก็ไม่ตอบนะครับ ก็จบแล้ว โอเค ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ หมดแล้ว ไปดีกว่า แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม